สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์ก็มาอยู่มุมเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้รู้สึกแบบอากาศครึ้มๆหน่อยนะคะ อยู่บ้านก็ถ่ายคลิปให้ความรู้ไปบ้าง แล้วก็มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง คลิปของน้องทิพย์อะ น้องทิพย์จะทำแบบ มีสาระบ้างนึง ไม่มีสาระบ้างนะคะ แล้วก็ แบบจะทำแบบคลิปประวัติศาสตร์บ้าง แล้วก็คลิป คลิปประเพณีบ้างเนาะ ต่างๆนานาผสมกันไปนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่แต่บ้านไปก่อนนะคะ อย่างที่พี่ๆแฟนคลับได้รับทราบกันนะคะ แล้วก็อย่างที่พี่ๆแฟนคลับ แล้วก็ พี่ๆทุกท่านเป็นห่วงน้องทิพย์นะคะ ก็ ก็โอยก็เป็นห่วงมาเป็นคอมเมนต์มาเป็นห่วงนู่นนี่นั่นเนาะ น้องทิพย์ก็ขอบคุณด้วยการด้วยการ เป็นห่วงทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆเลยนะคะ แค่น้องทิพย์เอ่อแค่พี่ๆทุกคนรู้จักชื่อน้องทิพย์น้องทิพย์ก็ดีใจมากแล้วแหละว่ามีคนมีคนเขารู้จักชื่อน้องทิพย์ด้วยแบบนี้เนาะเอ่อแค่เรียกชื่อน้องทิพย์แบบนี้น้องทิพย์ก็ดีใจมากแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้น้องทิพย์ก็จะมาทำคลิปที่มีความรู้นะคะ ก็มีมีพี่ๆแฟนคลับท่านหนึ่งนะคะ ก็คอมเมนต์คอมเมนต์มาเอ่อตั้งนานแล้วนะคะ คือ เอ่อของน้องทิพย์อะ น้องทิพย์อะเป็นคนตอบคอมเมนต์เองเลยทุกทุกคอมเมนต์ใช่ไหมคะ น้องทิพย์ก็จะรวบรวมคอมเมนต์คอมเมนต์อะ บ้านเมืองก็ตอนนี้บ้านเมืองก็ไม่ปกตินะคะ ก็อาจจะไป ถ่ายทำที่แบบไกลๆก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยสะดวกนะคะ ก็ถ่ายที่บ้านไปก่อนนะคะ พี่ๆทุกคนก็ทน เอ่อ เรียกได้ว่าทนทนดูไปก่อนนะคะ ทนฟังทนดูทนแบบ สนับสนุนแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ พี่ๆทุกคน ถ้าวันไหนที่ได้ออกไปที่ได้ทำคลิปดีๆออกมาให้พี่ๆทุกคนก็รอติดตามชมกันเลยนะคะ ก็ช่วงนี้น้องทิพย์ก็จะมาให้ความรู้พี่ๆทุกคนนะคะ คือคอมเมนต์ที่พี่เขาถามมาคือเอ่อน้องทิพย์เป็นคนตอบคอมเมนต์เองใช่ไหมคะ น้องทิพย์ก็คอมเมนต์คอมเมนต์ไหนดีๆแบบเนี้ยน้องทิพย์ก็จะแคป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 ไว้ก็เพื่อที่จะมาตอบคอมเมนต์ให้พี่ๆแฟนคลับทุกท่านเลยนะคะ เพราะว่าเอ่อเพราะว่าบางทีมาคอมเมนต์น่ะ พี่เขาก็อยากทราบนะคะ เพราะว่าบางบางท่านก็เพิ่งมาติดตาม บางท่านก็ติดตามมานานแล้วแบบนี้เนาะเออก็น้องทิพย์อ่าบางท่านก็เพิ่งมาติดตามก็อยากจะทราบแบบว่าข้างหลังเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ น้องทิพย์ก็เลย แคปไว้บางทีคอมเมนต์มันแบบเอ่อถามมาอาจจะอธิบายในเป็นตัวตัวหนังสือแบบยาวๆแบบนี้อาจจะไม่สะดวกนะคะ ไม่สะดวกกับน้องทิพย์นะคะ เพราะว่าน้องทิพย์เป็นคนตอบคอมเมนต์เองก็คืออยากจะมา อยากจะมาตอบคอมเมนต์ด้วยการทำคลิปนะคะ แล้วอย่างหนึ่งที่คอมเมนต์อันนี้ก็คือพี่เขาก็อยากจะให้น้องทิพย์ทำคลิปด้วยนะคะ เพื่อที่อยากจะกระจ่างใสเนาะว่าเขาสงสัยมานานเนาะว่าอะไรเป็นยังไงเนาะน้องทิพย์ก็จะมา มาตอบคำถามนั่นแหละวันนี้น้องทิพย์จะมาทำคลิปว่าตอบคำถามให้กับพี่ๆทุกคนที่คอมเมนต์มานะคะก็ขออภัยด้วยนะคะที่แบบได้ได้ขึ้นคอมเมนต์พี่ๆแฟนคลับขึ้นหน้าจอเนาะขออภัยด้วยนะคะที่บางท่านที่ไม่อยากจะออกสื่อนะคะเอ่อก็ที่ได้ถามมาแล้วน้องทิพย์ก็ต้องตอบไปก็คือต้องต้องวางไว้ในจอเนาะวางไว้หน้าจอนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะที่ที่ไม่ได้รับคำอนุญาตนะคะแต่ว่าอันคอมเมนต์นี้คือบางบางคอมเมนต์ก็ได้รับอนุญาตอยู่นะคะก็จะมาตอบให้พี่ๆทุกคนด้วยการพูดเป็นคลิปเอานะคะพี่ๆทุกคนอ่าก็มาฟังกันเลยนะคะพี่เขาสงสัยคอมเมนต์นี้นะคะคอมเมนต์นี้พี่เขาสงสัยมาว่ามันเป็นเอ่อมันเป็นอะไรในน้องทิพย์จะอ่านให้พี่ๆทุกคนได้ฟังนะคะ น้องทิพย์น้องหอมพองเดี๋ยวนี้ภาษาพม่ายังเรียกไทยว่า โยเล อยู่อีกหรือ อยู่อีกหรอติดติดชายแดนไทยขนาดนี้น่าจะเรียกว่าไทยได้แล้ว แล้วคำว่าสยามยังอยู่ยังยังดู อยากรู้ว่าคนพม่าจริงๆออกเสียงว่ายังไง เสีย เซิม เซิมเซิมไซแอมเหรอหรือ เซิมไซแอมหรือฉานทำคลิปให้ดูหน่อยนะจ๊ะ สำหรับน้องทิพย์นะคะน้องทิพย์เป็นไตนะคะก็เอ่อเดี๋ยววันนี้น้องทิพย์เอ่อพี่เขาถามมาโดยการเป็นเอ่อพม่านะคะโดยการที่พม่าคนหนึ่งนะคะที่มองมองสยามเอ่อมองมองประเทศไทยมอง มองว่าเมืองไทยจะเรียกชื่อยังไงนะคะภาษาพม่านะคะเพราะว่าน้องทิพย์ก็เป็นคนเรียนหนังสือมาก่อนนะคะคือ เอ่อตั้งแต่น้องทิพย์สมัยเรียนนะคะน้องทิพย์ก็จะเอาความรู้สมัยเรียนมาพูดให้พี่ๆทุกคนได้ดูนิดนึงนะคะตอนน้องทิพย์เรียนอยู่นะคะ เอ่อประวัติศาสตร์ของไทยกับพม่าก็น้องทิพย์ก็ได้เรียนอยู่นะคะตอนตอนม.ต้นนะคะตอนม.ต้นเราเรียนภาษาพม่าประวัติศาสตร์พม่าคือไทยกับ ไทยไทยกับพม่านะคะพม่าจะเรียกไทยในในหนังสือนะคะจะเรียกไทยว่าอยุธยานะคะจะเรียกว่าอยุธยานะคะ ภาษาพม่าจะเรียกเออจะเขียนว่าอยุธยานะคะ ก็เป็นอยุธยานั่นแหละก็อยุธยาอยุธยาก็เรียกเรียกเมืองไทยประมาณนี้ตั้งแต่ เอ่อตั้งแต่สมัยโบราณนะคะสมัยโบราณตั้งแต่ที่อยู่ในหนังสือนะคะจะเรียกไทยว่าอยุธยานะคะ เอ่อจะไม่เรียกไทยนะคะจะไม่เรียกเอ่อจะไม่จะไม่เขียนว่าไทยเนาะจะเรียกอยุธยาเลยนะคะแล้วก็อยู่มา เอ่ออยู่มาน้องทิพย์ ตอนประมาณ ประมาณปีสองพัน สองพัน สองพัน สองพันสิบหรือสองพันเก้านี่แหละก็มีการเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อนิดนึงก็คือสยามนะคะจะเรียกว่าอยุธยาเป็นสยามนะคะ ก็มีเปลี่ยนนิดนึงอยุธยาก็กลายมาเป็นสยามนะคะเอ่อพม่าจะเรียกจะเรียกไทยเรียกสยามนะคะเรียกสยาม ก็ตอนนั้นที่ได้เรียนนะคะก็ตอนม.ต้นนะคะตอนม.ต้นน้องทิพย์เรียนประวัติศาสตร์อยู่นะคะ ก็เรียนประวัติศาสตร์พม่ากับ พม่ากับไทยนะคะก็มีมาตั้งแต่โอ้โหหลายได้เรียนหลายปีอยู่แต่ว่าจำไม่ได้นะคะช่วงนั้นก็คือเราไม่ เราพูดภาษาพม่าไม่เก่งนะคะแล้วก็ไม่แข็งแรงไม่แข็งแรงกับภาษาพม่าด้วยนะคะเพราะว่าเราเป็นเอ่อเราเราเป็นชนเผ่านะคะเราเป็นชนเผ่าไตก็เลยเรียนภาษาพม่าก็มันไม่ค่อยแข็งก็เรียนไป คือ อาจจะอาจคนคนไตคนหนึ่งอะเรียนภาษาพม่ามันยากมากเลยนะคะพี่ๆทุกคน ก็เรียนเรียนเรียนได้อยู่แต่ว่ามันมีการอ่านแบบ เออเราเราไม่รู้กับความหมายแค่นั้นแหละอ่านอ่านอะเป็นอยู่แต่ว่าความหมายมันไม่รู้ทั้งหมดอ่ะก็จะประมาณนี้นะคะก็ตอนได้เรียนภาษาพม่านะคะ เอ่อถ้าถามว่าให้น้องทิพย์พูดภาษาพม่ากับภาษาไทยน้องทิพย์เรียกเอ่อเลิกพูดภาษาไทยมากกว่านะคะเพราะว่าภาษาไทยอ่ะน้องทิพย์พูดได้ทุกคำแล้วก็ฟังได้ทุกฟังได้ทุกคำเลยแหละพูดได้ทุกคำฟังได้ทุกคำเลยนะคะ เอ่อภาษาพม่าถามว่าน้องทิพย์จบถึงตอนนี้จบพม่าเอ่อจบจบจากมหาลัยแล้วพูดภาษาได้พม่าได้ทั้งหมดไหมคือน้องทิพย์พูดตรงๆนะคะพูดไม่ได้ทั้งหมดค่ะพูดได้แค่แบบ เฉพาะใช้ชีวิตประจำวันไปแบบนี้เองนะคะ เอ่อก็จะมาเล่าให้พี่ๆทุกคนได้ฟังนะคะก็ก็วันนี้ก็มาสำหรับสำหรับพี่ๆทุกคนเอ่อพี่ๆที่สงสัยนะคะก็พม่าพม่าก็เรียกเอ่อไทยอยุธยานะคะแล้วก็แล้วก็หลังๆมาก็เปลี่ยนมาเป็นสยามนะคะก็เรียกว่าแชนนะคะแชนแชน แชนนะคะอืมภาษาพม่าจะเรียกเอ่อจะพูดไม่ค่อยปีหน่อยหน่อยนะคะ แล้วก็มาอีกคำถามหนึ่งนะคะ คำถามหนึ่งก็คือ อ่าอันนี้จะมาพูดเรื่องอ่าไหนๆก็พูดเรื่องโรงเรียนแล้วนะก็พี่เขาก็มีการถามมานะคะว่าเอ่อเรื่องโรงเรียนจากพม่าที่น้องทิพย์ได้เรียนนะคะก็เอ่อเทียบเท่ากับ ประเทศไทยยังไงบ้างเนาะเอ่อบางท่านก็บางท่านก็ไม่ได้ไม่อาจเอ่อติดตาม ติดตามเชียงตุงเราโดยตรงนะคะเอ่อเขาก็เลยแบบสงสัยว่าเราพูดภาษาไทยได้แล้วก็เราเรียนเราเรียนยังไงเป็นยังไงแบบนี้เนาะเขาก็เลยถามมาน้องทิพย์ก็เลยจะแคปแล้วก็มาตอบให้พี่ๆทุกคนนะคะพี่เขาถามมาว่า ชั้นสิบที่พูดถึงเกี่ยวกับระบบโรงเรียนนี้เทียบได้กับอะไรคะ มันคือเกรดสิบเทียบกับโรงเรียนไทยคือม สี่หรือเปล่าอ๋อคืออันเนี้ยคือพี่เขาน่าจะเพิ่งติดตามน้องทิพย์นะคะคือบางวันก่อนน้องทิพย์ก็ได้ทำคลิปแล้วก็ พูดเรื่องแบบโรงเรียนอยู่แล้วนะคะน้องตอนนี้น้องทิพย์ก็จะมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะคือ โรงเรียนเอ่อโรงเรียนโรงเรียนพม่านะคะเราจะเราจะเรียนชั้นหนึ่งถึงชั้นสิบนะคะก็เทียบกับ เอ่อเทียบกับประเทศไทยก็เหมือนแบบปปหนึ่งถึงมหกอ่ะเอ่อปหนึ่งถึงปมหกแต่ เมืองไทยอาจจะเรียนสิบสองเนาะเรียนถึงมีเกรดสิบสองนะคะแต่พม่าเรามีเกรดสิบเอ็ดเองนะคะเกรดสิบเอ็ดก็คือชั้นสิบนี่แหละเกรดสิบเอ็ดก็ชั้นสิบชั้นสิบแล้วก็เทียบกับ เอ่อเทียบกับเมืองไทยก็มหกเนาะเพราะถ้าผ่านมหก เสร็จก็ถึงจะไปมหาลัยใช่ไหมคะเราก็เหมือนแบบนั้นแหละเราเรียนชั้นสิบจบก็ไปต่อมหาลัยนะคะแต่ว่า เราจะไม่ เราจะไม่เหมือนเมืองไทยนะคะระบบเราจะไม่เหมือนเมืองไทยคือ เราเรียนชั้นสิบก็ให้ผ่านชั้นสิบก่อนแต่การว่าผ่านชั้นสิบอะมันไม่ง่ายๆนะคะคือชั้นสิบนี่มันจะมีการออกข้อสอบมาจากรัฐบาลใหญ่มาเลยไม่ใช่คุณครูเขาออกข้อสอบเองนะคะก็ออกมาจากรัฐบาลใหญ่ก็เลยเอ่อก็เลยสอบสอบ ผ่านจากชั้นสิบอะมันยากนะคะบางคนก็เรียนเรียนสองปีสามปี สี่ปีห้าปีก็มีนะคะก็เอ่อแล้วแต่แล้วแต่บุคคลเนาะแล้วแต่บุคคลที่เอาใจใส่กับหนังสือขนาดไหนนะคะ ก็เทียบกับน้องทิพย์น้องทิพย์แค่เรียนปีเดียวน้องทิพย์ก็ผ่านชั้นสิบถือว่าเป็นถือว่าโอเคอยู่นะน้องทิพย์เอ่อน้องทิพย์ไม่ได้อวยตัวเองนะคะคือ เอ่อถามทุกคนอะถ้าอยู่ที่เชียงตุงหรืออยู่ประเทศพม่าเราอะ คือกว่าจะผ่านชั้นสิบอะมันไม่ได้ง่ายๆนะคะระบบระบบของเราอะเออระบบของเราที่ได้เรียนมานะคะก็เทียบกับอ่ามหกของประเทศไทยนะคะถ้าประเทศไทยอะมหกก็สอบผ่านนะคะเอ่อก็ออกผ่านจากโรงเรียนนะคะข้อสอบก็น่าจะออกออกจากผ่านโรงเรียนก็สอบผ่านได้เอ่อได้โดยตรงเนาะแล้วก็ไปสอบเข้ามหาลัยนะคะแต่ว่า แต่ว่าสำหรับเอ่อสำหรับเชียงตุงเราอะสำหรับประเทศพม่าเราคือถ้าผ่านชั้นสิบได้ก็คือต้องมีคะแนนนะคะชั้นสิบก็มันจะมีคะแนนตามไปด้วยนะคะ คะแนนเราอะถ้าถ้าได้ต่ำก็ได้เรียนได้เรียนสาขาต่ำหน่อยนะคะถ้าได้สูงสูงก็เรียนได้เรียนสาขาสาขาสูงสูงหน่อยแล้วแต่เอ่อแล้วแล้วแต่เราเลือกได้นะคะถ้าเรามีคะแนนเยอะนะคะก็ นับจากคะแนนนะคะก็เข้าไปมหาลัยได้นะคะแต่ถ้าเป็นเมืองไทยน้องทิพย์ก็พอรู้ระบบมานิดนึงคือถ้าเรียนจบชั้นหก เสร็จก็เราก็ไปสอบเข้ามหาลัยแล้วแต่เราจะไปสอบเข้ามหาลัยดังๆแบบนี้เนาะถ้ามหาลัยดังๆก็สอบผ่านยากหน่อยถ้ามหาลัยแบบ ปกติก็สอบเข้าได้ง่ายแบบนี้เนาะน้องทิพย์ก็พอได้รู้จากเพื่อนๆอะไรมานิดนึงนะคะจากระบบของไทยนะคะก็ไม่ได้รู้จริงหรอกก็รู้ประมาณนี้เองนะคะก็มันก็แตกต่างกันแบบนี้นี่เองนะคะคือเอ่อ ก่อนก่อนจะเรียนมาก่อนจะก่อนจะเข้าโรงเรียนมาก็มีมหาเอ่อมี เขาเรียกอะไรมีอนุบาลเออมีอนุบาลอยู่เชียงเอ่อประเทศพม่าเราก็มีอนุบาลหนึ่งสองสามอยู่นะคะมีหนึ่งสองสามอยู่เอ่ออายุสามขวบก็เข้าโรงเรียนแล้วนะคะเข้าโรงเรียนอนุบาลนะคะอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองก็มาเข้าอนุบาลสามนะคะอนุบาลสาม ก็เข้าอนุบาลสามก็จะเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามไปนะคะก็ ถึงอนุบาลสามก็อายุห้าขวบก็เป็นชั้นหนึ่งเนาะก็อยู่ชั้นหนึ่งไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเอ่อถ้าจริงๆมันมันเทียบกับมันเทียบกับเมืองไทยคือเมืองไทยจะเรียนสิบสองปีนะคะแต่ว่าประเทศพม่าเราเรียนสิบเอ็ดเอ่อถ้าถ้าไม่นับอนุบาลนะคะก็เรียนสิบเอ็ดปีเองนะคะถ้าถ้านับจากชั้นหนึ่งไปแบบเมืองไทยเนาะมมอปหนึ่งไปนะคะก็ เราก็เรียนสิบสองปีเองนะคะเอ้ยเรียนสิบเอ็ดปีแต่ว่าเมืองไทยเรียนสิบสองปีถึงป ปหนึ่งถึงปหกแล้วก็มมต้นถึงมหกอีกใช่ไหมคะก็กลายเป็นสิบสองปีนะคะ เอ่อก็จะประมาณนี้แหละ เอ่อเราถ้าถ้าเทียบกับเกรดเนาะเกรดสิบเอ็ดเองนะคะเรามีเรามีถึงเกรดสิบเอ็ดนะคะ นั่นแหละค่ะ เอ่อก็วันนี้ก็ได้ตอบคอมเมนต์ประมาณสอง สองคอมเมนต์ก่อนนะคะก็มีมีเยอะอยู่แต่ว่ามันเอ่อคอมเมนต์มันไม่เกี่ยวกันด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะมาจะมาเอาเรียบเรียงคอมเมนต์ต่างๆนานามาพูดคุยนะคะถ้าพี่ๆทุกคนสงสัยหรือคอมเมนต์มาอยากให้น้องทิพย์ทำคลิปอะไรก็ทำเอ่อคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเพราะว่าน้องคอมเมนต์แบบบาง บางทีคอมเมนต์ถามมาแบบนี้น้องทิพย์ก็เอ่อก็อยากจะอธิบายแบบให้พี่ๆทุกคนได้กระจ่างใสก็อยากจะมาทำคลิปให้พี่ๆทุกคนได้รับชมนะคะก็ก็เลย เอ่อก็เลยเอาคอมเมนต์แคปคอมเมนต์ไว้ไว้แบบเยอะมากเลยนะคะพี่ๆทุกคนก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ ว่าจะมีคอมเมนต์คอมเมนต์ใครขึ้นมาเอ่ยก็รอติดตามชมกันขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าใครอยากอยากให้คอมเมนต์ท่านใด อยู่ในหน้าจอของน้องทิพย์ก็คอมเมนต์กันมาถามกันมาได้แบบให้มีความรู้สาระบ้างนะคะ น้องทิพย์ก็จะแคปคอมเมนต์ของพี่แล้วก็มามาตอบให้นะคะ จะได้ จะได้รู้นะคะที่ที่ ที่แบบอยากจะรู้ว่าเกี่ยวกับประเทศของเราหรือเกี่ยวกับตัวน้องทิพย์หรือว่าเกี่ยวกับต่างๆนานานะคะ ถ้าน้องทิพย์รู้พอพอรู้ความรู้น้องทิพย์ก็จะมาตอบให้พี่ๆทุกคนนะคะเอ่อก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆทุกคน ค่ะก็วันนี้พอได้ความรู้กันนิดนึงนะคะก็ ขอขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะช่วงนี้ก็เอ่อกติก คือช่วงนี้พี่ๆทุกคนน้องทิพย์จะบอกให้นิดนึงนะคะคือ Wi-Fi ที่น้องทิพย์ใช้อ่ะมันใช้ได้ตอบคอมเมนต์แล้วก็เอ่อตอบคอมเมนต์นิดนึงนะคะ อ่านั่นแหละได้ตอบคอมเมนต์นิดนึงแล้วก็ได้ให้เด็กๆที่ได้เรียนออนไลน์ภาษาจีนนะคะพี่ๆทุกคน เอาเด็กๆมาเรียนภาษาจีนที่บ้านน้องทิพย์นี่แหละเพราะน้องทิพย์มี Wi-Fi เนาะก็ได้ให้เด็กๆมาเรียนภาษาจีนนิดนึงแต่แล้วก็ได้ตอบคอมเมนต์แต่ว่าให้ได้ลงคลิปอะมันไม่ได้นะคะอย่างที่น้องทิพย์พูดอะสัญญาณอินเทอร์เน็ตของบ้านน้องทิพย์อะ ในในในหมู่บ้านน้องทิพย์อะมันมันออกมาจากนอกเมืองนิดนึงเนาะก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตอะมันไม่ได้มันไม่แรงพอนะคะเอาไปในตัวเมืองมันก็ไม่แรงนะคะเพราะว่าอ่าอินเทอร์เน็ตอันของน้องทิพย์ใช้อ่ะมันมันได้แค่ ห้ามันได้แค่แบบไม่ได้เยอะเนาะอินเทอร์เน็ตมันไม่แรงอ่ะน้องทิพย์ก็ต้อง ทำคลิปแล้วก็ เอ่อตัดคลิปเสร็จแล้วก็เอาไปลงที่ในเวียงนะคะก็คุณครูของน้องหอมพรนั่นแหละน้องทิพย์ต้องไปลงในเวียงด้วยนะคะก็เป็นวันนะคะวันหนึ่งนะคะน้องทิพย์ต้องเสียเวลาวันหนึ่งที่ลงคลิปนะคะก็ยังไงก็ตามนะคะก็ฝาก ฝากเอ่อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องทิพย์ได้เอ่อเพื่อที่จะแจ้งเตือนพี่ๆทุกคนนะคะแล้วก็ฝากเอ่อสนับสนุนน้องทิพย์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะอ่าก็แค่นี้น้องทิพย์ก็ปลื้มใจและก็ดีใจมากเลยนะคะที่พี่ๆทุกคนเอ็นดูแล้วก็เข้าใจในในสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะได้อ่านคอมเมนต์พี่ๆทุกคนแค่นี้ก็ภาคภูมิใจของน้องทิพย์มากแล้วแล้วก็ดีใจมากที่ได้ ที่ได้เห็นความเคลื่อนไหวพี่ๆหลายท่านนะคะน้องทิพย์จำได้ทุกคนนะคะที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็จำโปรไฟล์ได้ทุกคนเลยนะคะที่เป็นห่วงของน้องทิพย์นะคะน้องทิพย์ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะบางทีก็ ทำอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะคะทำพูดอะไรผิดไปทำอะไรผิดไปก็ขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะแต่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่น้องทิพย์ลงไปปุ๊บก็จะได้แจ้งปั๊บเลยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีนะคะ